ที่คุณลาอูชอบทำก็คือ
หนูชอบทำอ่านหนังสือค่ะแล้วก็ดูหนัง ร้องเพลงนี่แหละค่ะ ดูหนังเพลงร้องเพลงอ่านหนังสือดูหนังร้องเพลง
อ่านหนังสือ โอ้ ดูหนัง
ใช่
โอ้โห ร้องเพลง เอ้าลองร้องเพลงได้ด้วยเหรอ โอ้เราเห็นนักร้องแล้วครับนักร้อง
ไม่ได้เลย แล้วก็ชอบ
<laughs> โอเคชอบด้วยครับนะครับ แล้วความสามารถพิเศษของลาอูก็คือร้องเพลงใช่ไหมพวก ใช่ครับโอเค แล้วความใฝ่ฝันที่เราอยากจะเป็นนะครับ อยากจะทำอะไรเป้าหมายในชีวิตเรานะครับใฝ่ฝัน มีเป้าหมายอะไรในชีวิต อยากทำอะไร
หนูอยากทำงานที่นี่อยากเก็บตังค์ค่ะมามาทำงานที่นี่แล้วก็
อยากเก็บตังค์
อยากเก็บตังค์แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปประเทศพม่า
อ๋อ อ๋อ
ทำงานต่อค่ะเพราะว่าประเทศพม่าตอนนี้อ่ะทำงานมีทำงานค่าแรงน้อยที่นี่ค่าแรงมากกว่าใช่ไหมแล้วก็เข้ามาทำงานที่นี่เก็บตังค์เยอะๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปต่อทำงานประเทศพม่าค่ะ
ทำงานต่อ อ๋อ ใช่ครับ ครับ
อ่า
ได้ได้ข่าวว่าสองเดือนแรกที่เข้ามานะครับ เก็บตังค์ได้มากกว่าผมอีกนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ผมรู้ว่าลาอูเขาเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนประหยัดนะครับนะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ เป็นคนที่เก็บตังค์ได้ แล้วอยากจะขอบคุณใครมากที่สุดครับ
ใช่ค่ะหนูอยากขอบคุณ บริษัทค่ะ
ครับ
บริษัทท่องเที่ยวไทยแล้วก็เข้ามาทำงานเป็นหัวหน้างานทุกคนเป็นทำงานด้วยกัน
ถุงเท้าไทยเราครับ ครับ
ทุกคนค่ะ
อ่า
ทำไมว่าอย่างนี้อ่ะหนูมาทำงานประเทศไทยห้าปีแล้ว
ครับ
ไม่เป็นท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
บริษัทอื่นก็หนูไม่ว่ากันไม่ดี
ครับ
ดีหลายอย่างค่ะไม่ใช่ดีมากกว่าท่องเที่ยวไทยค่ะ
อ่าแต่ถุงเท้าไทยดีมากกว่าใช่ไหมโอ้โหปรบมือให้ถุงเท้าไทยเราหน่อยครับ
ดีมากกว่าค่ะ แล้วก็
เป็นลาอูนะครับนี่ขนาดเป็นชาวพม่านะครับนะ แต่ก็เพื่อนเพื่อนบ้านเราก็คือ
แล้วก็
เป็นเพื่อนเราเองครับ
แล้วก็หนูอยาก หนูอยากบอกขอบคุณมากๆท่องเที่ยวไทยบริษัทเป็นหัวหน้าทุกคน
ครับ ขอบคุณหัวหน้าทุกคน
แล้วก็เสร็จแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดครับ
หนูก็ พ่อแม่แล้วก็ป้าหนูไม่มีพ่อแม่ค่ะพ่อแม่เสียแต่หนูอายุเด็กเด็กมากเลยเลี้ยงมาแต่ป้า
ป้า อ๋อ ครับ
แล้วก็ขอบคุณป้าด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เราจะรู้ว่าที่